ครับ
1 2 3
ครับ
คือเราเอาไก่ต้มขึ้นมาแล้วใช่ไหมพอไก่สุกใช่ไหมเราไปน็อกน้ำเย็นอันนี้มาไม่ทันนะเนี่ยเราถ่ายตอนนี้ไปก่อน พอเราน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วใช่ไหม ไก่จะสุกไม่สุกให้ดูตรงไหน
ตรงไหนครับ
นี่ดูตรงนี้เลย ข้อมันจะแตก
อ๋อ
ข้อมันแตกคือมันได้แล้ว แล้วเราไปน็อกน้ำเย็นอันนี้พี่ยาข้ามขั้นตอนให้ก่อนเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูใหม่นะก็มาไม่ทัน แล้วพอเราน็อกน้ำเย็นเสร็จเราขึ้นมา เขาเรียกว่าขั้นตอนนี้คืออาบน้ำไก่ อาบน้ำไก่เลยบัง
ไก่อาบเลยครับอาบให้มันเลย
น้ำนี่คือน้ำอะไร
ก็คือเราต้มก่อนรอบหนึ่ง
ใช่
แล้วขึ้นมานอกน้ำเย็น
แล้วน้ำเนี่ยมาจากไหนคือน้ำมันไก่ที่เราตักขึ้นมาในหม้อเรา
อ่าฮะ
มาพักไว้
อืม
เพื่อที่จะเอามาอาบน้ำไก่ให้เนื้อไก่มันเงาวาว
อันนี้คือเป็นสูตรอะไรครับสูต
สูตรอิสลาม
รอิสลามเลย
ใช่แล้วคนอิสลามก็มากินที่โกดังพี่ยาได้เลยเพราะ
อืม
บังเป็นคนสอนพี่ยา
อ่า
นะ สูตรนี้เป็นสูตรของบังนะไม่ใช่สูตรของคนอื่นนะ
อ่าฮะ
สูตรของบังแท้ๆเลยอิสลามแท้ๆเลยอิสลามมากินได้แล้ววันหลังบังก็จะสอนพี่ยาทำข้าวหมกไก่
โอ้อันนี้เป็นข้าวมันไก่ก่อน
มา
น้ำมันไก่ก่อนครับ
เอาข้าวมันไก่ก่อนนี่นะเราก็
นี่
อาบน้ำไก่
ทาให้ทั่วๆเลยนะ
อันนี้คือการอาบน้ำไก่
อาบน้ำไก่ อาบน้ำไก่เพื่อให้ไก่มันเงาวาวอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันไม่มีแห้ง
นะฮะ
ไม่มีแห้งครับ
เอาต้องกลับด้วยนะกลับด้านด้วยนะเอามา
อืม
ครับ
จะดูแบบผิวช่ำๆมานะ
ราดลงไปเลย มันจะฉ่ำทั้งวัน
อ่า
เอามาเสร็จหนึ่งตัวเอามาตัวนี้ ให้ทั่วเลยนะขาเขือเอาไว้ทั่วเลยนะ กลับด้านมา ปีกเปิกเอาไว้ทั่วให้หมดเลย นี่นะเขาเรียกอาบน้ำไก่ให้ไก่มันเงาวาวทั้งวัน เสร็จหนึ่งตัวตัวนี้บาง
ครับ
อันนี้เราจะใช้น้ำมันไก่
น้ำมันไก่ที่เราตักออกมาจากน้ำหม้อน้ำต้มไก่อะ
ที่เราต้ม
ใช่
เราใช้วัตถุดิบไม่ทิ้งเลยครับ
มา เราใช้วัตถุดิบอย่างดีนะขาย20 บาทเอง
สุดยอดนะครับ
ฮะ
ใช่พี่ยาขาย 20
ประกันได้ว่า
นี่
บาท
หาที่ไหนกินไม่ได้แล้ว
จานละ20 เหรอ
ใช่และเป็นสูตรอิสลามแท้ๆเลยนะ
อ๋อ
คนสอนยังบอกว่าทำไม่ได้
ใช่
ที่นี่ที่เดียวครับ
แต่พี่ยาทำให้ทุกคนได้กินไง อยากให้ทุกคนได้ชิมและอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปกับพี่ยานะแต่ทุกคนไม่ต้องขาย20หรอกทุกคนไปเปิดร้านขายได้เลย40 บาท
อืม แล้วแต่คนขายเนาะว่าจะขายราคาอยู่ได้เท่าไหร่
แล้วแต่ ใช่ แล้วแต่เลยแต่ถามว่า20 บาทพี่ยาได้กำไรไม่ได้แต่มันได้น้อย
ได้น้อย
ได้น้อยแต่พี่ยาก็ภูมิใจที่ได้ทำข้าวมันไก่เป็นนะ
อ่า
ครับ
จะได้สอน FC ไง
ใช่
คือทำเพื่อสอน FC มาแล้วพี่นาทีมาแล้วมาดู
อะไรอ่ะ
มา
เอา
แล้วข้าวโพดนี่นะ คือ มาจากไหนเอ่ย
FC นะครับใครอยากทานข้าวมันไก่
มาจากเมืองกาญนะ
20 บาทนะครับสูตรอิสลาม
ทำไมถึงมาหาพี่ยาวันนี้
อ่า
ตอนนี้ข้าวโพดออกกันเยอะครับ
มาที่โกดังพี่ญาคนรุมได้เลยนะครับ
อ๋อ ก็คือ
ข้าวแกง10 บาทก็มีเหมือนเดิมนะครับ
ข้าวโพดในไร่ออกไม่ทันเขามาหาพี่ยา
แล้วอันนี้เรา
ขายไม่ทันตลาด
ใช่
ราดเสร็จนี่ก็คือจบแล้วใช่ไหม
ราคาตกต่ำ
จบแล้วครับพร้อมขาย
ครับ
แต่พี่ยา
พร้อมขายได้เลย
เพื่อให้ไก่ไม่แห้ง
ก็เลยให้เขาอ่ะ
อ๋
มันชุ่มแล้วมันแวว
เขา
อ
สวย
ขับมาแล้วมาขอพี่ยาบอกว่าพี่ยาผมขอขายข้าวโพดได้ไหม
พอเราปกติเดี๋ยวจะมีการแขวะไก่
อ่าฮะ
มันก็จะหยดลงมามันก็จะดูน่าทาน
ข้าวโพดราคา
อ่าฮะ
นะ
ไม่ต้องกลัวเลี่ยนนะครับเพราะว่าเรา
วันนี้พี่ยาก็
ในความพอดีของมัน
ขายข้าวโพด
และมันที่เราได้จากหม้อเนี่ยมันไม่เหมือนมันไก่
วัน ขายกันอยู่ที่โลเท่าไหร่
ที่เราเจียว
อืม
เพราะฉะนั้น
ข้าวโพดหวานโลละ8 บาทครับ
เวลาทานไปมัน
ข้าวโพดขาวโลละ
8
ก็จะ
10 บาท
ข้าวโพดหวานโลละ8 บาทข้าวโพดขาวโลละ10
แล้วมันไม่แห้ง
บาทช่วยกันมาอุดหนุน
พี่ยาไปดูอะไรครับดู
เกษตรกรมาจาก
ดำคำเตี้ยกาญจนบุรีครับผม
วันนี้มีข้าวโพดมา
ช่วยกันนะช่วยกันนะคนไหนอยากช่วยชาวไทยด้วยกันมาซื้อเลยเขาขายเองแล้วเขาวางขายตรงนี้พี่ยาให้ขายฟรีไม่ต้องเสียค่าที่เพราะเราอยากช่วยเกษตรกรนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณมากครับ
มา ลองดูนะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นข้าวโพดอะไรครับ
เทขายเลยวางเลยปูเลย
เป็นข้าวโพดหวานพัน72ครับเป็นข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดหวาน
ครับผม
คนไหนอยากช่วย
อืม
ข้าวโพดหวาน72 ก็คือต้มได้ทำข้าวโพดคลุกเนยได้ย่างได้ครับผมเป็นข้าวโพดทานสดครับผม
เกษตรกร เดี๋ยววันนี้พี่ยาช่วยขายเขาด้วยนะ
แล้วมีข้าวโพดขาวข้าวโพดขาวม่วงเนี่ยต้มได้ทอดได้
ได้
ย่างได้ครับผม
เทขายเลยเทขายเลยปู
อืม
ขายตรงนี้เลย
ปูพรม
เดี๋ยวพี่ยาช่วยโปรโมทให้ช่วยร้องขายให้แต่ให้เขาเก็บตังค์เองเพราะเขาขายเขาเองนะเนี้ยช่วยเกษตรกรได้
มา ขายวันนี้วันเดียวครับ
คือ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขามีผักอะไร แล้วเขาขายส่งตลาดกลางแล้วมันราคาตกต่ำเขาจะมาเทขายที่ตลาดเรานะ
อืม
คนไหนที่มี พืชผักที่ปลูกแล้วแล้วราคาตกต่ำมาขายเลยพี่ยาให้ขายฟรีตรงนี้ ให้ที่ฟรีนะให้ขายฟรีให้คุณมาเปิดท้ายขายฟรีเลย
อืม ได้
เฉพาะเกษตรกรที่ปลูกเองขายเองนะ ไม่เอาพ่อค้าคนกลางนะให้เกษตรกรขายกันเอง
พอดีเลย แตงกวาผมใกล้จะออกแล้ว
ใช่เอามาเลยเอามาเทขายได้เลย พี่ยาไม่คิดค่าที่นะ
<laughs>
เทเลย นี่มาด้านนี้นี่ เทด้านนี้แบบนี้หันหันหัน
ครับผม
หัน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 
หั่นแนวยาว
เอาไม้มาด้วยไอ้แตงไม้มา เทเลย ช่วยเดี๋ยวพี่ยาช่วยขายวันนี้เทเลยเทเลย
มาดูว่าฝักใหญ่แค่ไหนครับ
มันมีผ้าอีกผืนหนึ่งไหมอ่ะ
ข้าวโพดหวาน
เดี๋ยวพี่ยาให้ยืมอีกผืนหนึ่งมี ไปเอาผ้าใบไหมเขายืมผืนหนึ่งนั่นน่ะอยู่บนนั้นน่ะ นั่นไงผ้าใบอะลูก เสือน้ำมันน่ะเสือน้ำมันน่ะหยิบมา
มาเป็นคันรถเลยครับเนี่ย
ให้เขายืมก่อน
ไปดึงนี้ก่อน
เดี๋ยวแยกสองสีนะมีสีอะไรบ้างนะ
ขาวกับหวานก็คือสีเหลืองครับ
โอเค อันไหนเหลืองอยู่ตรงไหน
อ๋อ
เดี๋ยวขาวอยู่นี้เหลืองอยู่นี้ครับ
เอาตรงนู้นนี่ป่าเหลืองอยู่ตรงนู้นขาวอยู่ตรงนี้
ครับ
ไปปูตรงนู้นไป เขาเสือไม้ไม่พอเราให้ยืมก่อน
ครับผม
เดี๋ยวพี่ยาจะช่วยขายวันนี้
ครับขอบคุณครับ
เอามาใครอยากได้ข้าวโพดราคามาจากสวนมาซื้อที่โกดังแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรนะไหนดู
นี่ครับเนื้อ
อันนี้สีขาวโลละ
10 บาทครับ
10 บาทสีเหลืองสีเหลือง โอเคเทเลย สีเหลืองไหนดูดิ มาไหนสีเหลือง สีเหลืองกี่บาท
8 บาทครับ
อ้าวสีเหลือง8 บาทแม่ค้าข้าวโพดคลุกเนยมาเลือกเลยจ้า แม่ค้าข้าวโพดคลุกเนยมาเลือกเลยจ้าโลละ8 บาทมาเร็วๆนี่นะ อันนี้โลละ8 บาท สีขาวโลละ10 บาท อันนี้เขาเรียกข้าวโพดข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่
มากันเยอะๆเลยนะ FC พี่ยามาช่วยอุดหนุนชาวไร่ชาวสวนที่เขาไปขายที่ ในนู้นน่ะมันราคาตกต่ำมาซื้อที่นี่ได้เลยราคาโดยตรงจาก ชาวสวนชาวไร่เลยนะช่วยกันช่วยกัน มาช่วยกันเยอะๆนะคนไหนได้ยินเสียงพี่ยาแล้วมาช่วยเขาเยอะๆนะเขาจะได้กลับบ้านไปอย่างมีรอยยิ้มนะมากันเยอะๆจ้ะ ไปตัดลงก่อนเลยไปต้อม ไปตัดลงให้พี่ยาหน่อย ที่นาทีเราไปตัดลงเลยเอานี้ก่อนข้าวมันไก่ไว้ทีหลัง มาแล้วมาแล้วคนซื้อคนแรกมาแล้ว มาช่วยเกษตรกรกันเยอะๆนะลูกค้า เราช่วยซื้อคนละ5 บาท 10 บาทเราได้บุญนะ เราได้บุญกลับบ้านด้วยนะ บางทีการทำความดีเนี่ยเราทำแค่นี้เราก็ได้บุญเยอะนะถ้าเราทำด้วยใจนะทุกคนมาเลยมาช่วยกัน นี่คนแรกเอากิโลนะ60 โล
โอ้
อุ้ย ทำไมเธอใจดีจังเลยอ่ะ นี่แม่ค้าโรงงานเราเป็นแบบนี้เหรอ ใจบุญด้วย60 โลโลละ8 บาท
อันนี้
ทำไมไม่เอาไป100 โลล่ะ800เอง100 โลเฮ้ย เฮ้ยสุดยอดอะ100 โลเลยอะ ประเดิมไปเลย100 โล อันเนี้ยมันแกะได้ไงเอานี้ไปนะ คนไหนซื้อข้าวโพดแล้วนะไปช่วยซื้อข้าวโพดคลุกเนยด้วยนะ แม่ค้าเขาใจดีเราก็ต้องช่วยเขา นี่100 โลอ่ะประเดิมอ่ะ นี่ประเดิม100 โล ดีใจไหม ฮะ
ดีใจครับ
เฮ้ยประเดิม100 โลเลยอ่ะ ขายดีแน่นอนพี่นาทีไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดเลยดีกว่า